สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักกับยนตรกรรมรุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า รถไฮบริดหรือรถกระบะสุดแกร่ง ถ้าคุณรักในโลกแห่งความเร็วเทคโนโลยียานยนต์และดีไซน์อันล้ำสมัยที่นี่คือที่ของคุณ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดอีกตัวหนึ่งจากประเทศจีน GAC Aion Y Plus สองพันยี่สิบหก รถ crossover พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เปิดตัวด้วยคอนเซปต์ความล้ำหน้า ดีไซน์ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่มากที่สุด GAC หรือ GAC Aion เป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของจีนที่กำลังรุกตลาดทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง Aion Y Plus รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกพัฒนาต่อยอดจากความสำเร็จของรุ่นก่อนหน้า ด้วยการปรับดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น พร้อมกับการอัปเกรดแบตเตอรี่และระบบขับขี่อัจฉริยะ รูปลักษณ์ภายนอกของ Aion Y Plus สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบเล็บรูปตัว Y ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำหน้าปิดทึบตามสไตล์รถ อี วี พร้อมเส้นสายรอบคันที่ดูสะอาดตาแต่มีมิติ ช่วยให้รถดูมีความทันสมัยและล้ำสมัยยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ล้ำสมัยขนาด สิบเจ็ด หรือ สิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถได้อย่างลงตัว ในส่วนของมิติตัวรถ Aion Y Plus สองพันยี่สิบหก มีความยาวประมาณ สี่จุดห้า เมตร ฐานล้อยาวเกือบ สองจุดแปด เมตร ทำให้ภายในห้องโดยสารกว้างขวางกว่ารถในระดับเดียวกันหลายรุ่น เบาะหลังสามารถนั่งได้แบบสบายๆ แม้จะมีผู้โดยสารตัวสูงนี่คือจุดแข็งที่ Aion ให้ความสำคัญเสมอคือพื้นที่ภายในที่กว้างขวางและนั่งสบาย เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับการออกแบบที่เน้นความเรียบง่ายและทันสมัย หน้าจอขนาดใหญ่กว่า สิบสี่จุดหก นิ้วแบบลอยตัวรองรับระบบเชื่อมต่อแบบเต็มรูปแบบ ทั้ง Apple CarPlay และระบบ เอ ไอ ภายในที่สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ในหลากหลายภาษา เบาะนั่งวัสดุดีให้สัมผัสนุ่มสบายพร้อมกับไฟ Ambient Light ที่สร้างบรรยากาศสุดพรีเมียมในตอนกลางคืน ระบบขับเคลื่อนของ GAC Aion Y Plus สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดราว สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุดประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาประมาณ เจ็ด วินาทีถือว่าเร็วและแรงพอสมควรสำหรับรถในกลุ่ม เอส ยู วี ไฟฟ้า แบตเตอรี่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Aion Y Plus เพราะใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบใหม่ ที่ปลอดภัยมากขึ้นและมีความจุให้เลือกถึง สอง ขนาดคือ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง และ เจ็ดสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางขับขี่สูงสุดต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบถึงหกร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี สำหรับระบบความปลอดภัย GAC จัดเต็มทั้งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go กล้องรอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติครบถ้วน Aion Y Plus ยังมาพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะที่ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกขึ้น เช่นการสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟน การสั่งให้รถถอยเข้าที่จอดอัตโนมัติจากนอกรถ และระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า Face Recognition ที่มีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้น และสิ่งที่ทำให้ Aion Y Plus สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากคู่แข่งในตลาดคือความใส่ใจในรายละเอียดและการออกแบบเพื่อผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของที่ซ่อนไว้อย่างแนบเนียน ระบบเสียงแบบ สาม ดี รอบทิศทาง และแม้กระทั่งฟังก์ชันนวดหลังในเบาะคนขับ ซึ่งหาได้ยากในรถระดับราคาเดียวกัน พูดถึงเรื่องราคาตอนนี้ในตลาดจีน Aion Y Plus สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น หยวนหรือราวๆ หกแสน กว่าบาทไทยเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ และแน่นอนว่าเมื่อเข้าไทยอาจมีราคาที่เพิ่มขึ้นจากภาษีนำเข้าและค่าบริการต่างๆ แต่ก็ยังถือว่าแข่งขันได้ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่มีดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะดีขับสนุกพื้นที่กว้างพร้อมฟีเจอร์สุดล้ำ GAC Aion Y Plus สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่ก็คือรีวิวแบบเจาะลึกของ GAC Aion Y Plus สองพันยี่สิบหก จาก MotorMotive หากคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ